แล้วอย่างเดียว แล้วใครอยู่ข้างในอ่ะ เออ
ถ้าไม่มีอะไรให้เขาเปิดประตู
ไม่เปิดดิ
บอกให้เขาเปิดประตูถ้าไม่มีอะไร
ตำรวจเดี๋ยวจะเข้าไปในห้องนะถ้าไม่ไม่เปิดประตูเนี่ยเดี๋ยวพังประตูเข้าไปนะ
แต่ว่า
เจ้าที่ตำรวจเปิดประตูไม่เปิดประตูจะพังเข้าไปนะคนอยู่ข้างในอ่ะ
เปิดในปะ
ครับตำรวจจะใช้มาตรการตามความรุนแรงนะ
เปิดในไหม เปิดข้างในไหม ไอ้โทนี่ใช้แล้วไหม
อ่าใช้แล้วพี่พูดไม่งั้นผมจะได้ไม่ไม่ต้องพังประตูบุกเข้าไป
นี่คือพื้นที่จังหวัดกระบี่นะคะ
ไม่ซ้อมเปิดประตูไม่ทำไมเรา เรียกเรียกเรียกออกมาไม่ซ้อมหรอก
เรียกดิ
วันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจปราบปรามยาเสพติดนะคะ
ซ้อมมาเลยเรามีนักข่าวมาด้วยเนี่ย
เดินทางมาที่จังหวัดกระบี่นะคะ
เออเอา
เพื่อที่จะ
ไม่เนี่ยนักข่าวเนี่ย
จับกุมผู้ต้องหา
เรียกมาเลย
ตามหมายจับของศาลนะคะ
นักข่าวก็มาเนี่ย
เรียนโยมามึงมองมั่งเรียน
เร็ว
เรียนโยมาโยมา ห้าเรื่องเองเหรอมึง เรียนโยมาเอามาไม่จะมีไรเหรอมึงไม่จะมีไรเหรอเรานี่
จุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งนะคะที่ตำรวจได้นำหมายศาล
ช้า ช้าเดี๋ยวจะบุกเข้าไปแล้วนะ
มาจับกุมผู้ต้องหาตามหมายจับนะคะ เป็นผู้ต้องหา รายสำคัญนะคะ
ไม่มาเอาเป็น
ในพื้นที่จังหวัดภูเก็ต
เป็นยี่สิบนี่
เอ่อ ขออภัยค่ะ ในพื้นที่จังหวัดกระบี่นะคะ
จับนี่
วันนี้ตำรวจปสเปิดปฏิบัติการพร้อมกันจำนวน
ไรขนาดนี้อ่ะนี่
สิบแปด จุดทั่วจังหวัดกระบี่นะคะ เป็น
เปิดไหม
ไม่เปิด
กระบี่ร่มเย็นนะคะ
ไม่ตอบด้วยอะ
ไม่เปิดฟังเข้าไปนะ
แล้วพังพังประตูให้ด้วย
ต้องกับกล้องอยู่แล้ว เอาไง เราสุดท้ายไม่เปิดผมไม่คอยแล้วนะ
เย็น
เปิดหรือไม่เปิด เรียกก่อนมาหน่อยเรา
เย็นมีไม้
ผู้ต้องหา
เดี๋ยว
เออไหนไม้นี่
ยังอยู่ในบ้านนะคะ แต่ว่าก็มีการ
ออกมาออกมาออกมา
ตะโกนเรียกนะคะ เนื่องจากว่าไม่ยอมเปิดบ้านแต่เจ้าหน้าที่ตำรวจเขาจะ
อันนั้นห้องแม่ห้องแม่อย่าไปเคาะเลย
ไม่เพราะเขาเขาจะออก
เพิ่มยุทธวิธีในการจับกุมนะคะหากไม่ยอมเปิดนะคะ
เอา นี่แม่เขาใช่ไหม
เนื่องจากว่า
เอาให้แม่เขามาเกลี้ยกล่อมเรื่องมา
ต้องดูแลความปลอดภัยด้วยนะคะ
เกลี้ยกล่อมให้ลูกออกมาหน่อยครับไม่งั้นเดี๋ยวผมจะใช้กำลังบุกเข้าไปนะ
เห็นคนปะเฮ้ย มันอยู่ในห้องอยู่ปะ
มีห้อง มีห้องอยู่ข้างใน
นี่มันเรียกหน้าประตูเลยแม่มามา
แม่มาเรียกหน้าประตูมา
มา
มาเดี๋ยวเรียกหน้าประตูไป
มา
เหยียบหน่อยเหยียบหน่อย
นี่แกเดินไม่ค่อยตรงทางแกไปเป็นไม่ติดในสมอง
ลบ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 อ่ะ
เอียด บ้าเวียด บ้าเวียด บ้าเวียด
มันรู้ตัวอยู่แล้วทำอะไรอ่ะ
บ้าเวียด
เงียนมึงออกมาเงียนออกมา
ออกมาออกมา นี่นายมาซอยเต็มหมดเลย มึงทำอะไรบ้างอ่ะ
ออกมาออกมาเปิดประตูเร็ว
ออกมา
ไม่หรอกเงียนออกมาดิ
มีหมายจับมีหมายจับ
ออกมาคุยกันมาออกมา
ออกมามอบตัวดีๆไหม
เออเดี๋ยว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 
อาจารย์ซอยบ้าพี่
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่บ้า
อาจารย์ซอยบ้าพี่
ไอ้ตัวนี้เตรียมดิ
บอกแท้ไว้
เช้าอ่ะ
เตรียมเลยไม่คอยแล้ว
ดูดูคนไว้ดูคนไว้ ทีมเห็นคนวะเห็นกันปะ
ขอทางหน่อยแม่
เดี๋ยวออกมาเดี๋ยวออกมา
พี่เคียวระวังด้วยนะ
แม่เปิดประตูแม่ออกออกจากประตูก่อนเดี๋ยวให้เขาออกมาแม่ออกก่อน
มา
มีปืนเหมือนจะมีปืน
ไม่ซ้อมไม่ซ้อมไม่ซ้อม
ไม่ซ้อมไม่ซ้อมเตรียมดูไว้เตรียมดูไว้ ดูมันได้
เหมือนจะมีปืนด้วย
แป๊บนึงเดี๋ยวแป๊บนึงให้น้องชายมาก่อน
บ้ามาเลยไหม
ตำรวจบอกว่าเหมือนจะมีปืนให้ระวังตัวนะคะ
ออกมาออกมาเร็ว มา มายกมือยกมือยกมือเดินมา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 ดิเดินมานั่งลงนั่งลงนั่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 ง
ตำรวจบอกว่าเหมือนจะมีปืนนะคะให้ระวังตัว
เออ เนี่ยถีบผมเอาไว้ ผมไว้ผมบอกสองสองสองเอามาเดี๋ยวมา
พี่พี่พี่เต็มเข้าไป
ไปเดี๋ยว
ไอ้ชายอยู่ในงานไหม
เดี๋ยวมีมุม
ไม่มีนี่มันเป็นคนแต่ไม่มีอะไรเลย
ขวาขวาดูดู เดี๋ยวห้องน้ำห้องน้ำ ดูห้องน้ำดูห้องน้ำ
วันวันเขานั่งแต่เล่นแต่เกมคาบาร่าไม่
เดี๋ยว
สักอย่าง
เปิดหลังเปิดประตูหลัง เปิดไฟ
ตังก็ไม่มี
เปิดไฟเปิดไฟ เปิดไฟเปิดไฟ
แม้แต่ตังจะกินก็ยังไม่มีเลยแม่เลี้ยงอยู่
โอเคครับแม่ไม่มีอะไร ดูเฉย
ซ่อนอยู่บนฝ้าอยู่เมื่อกี้โดดลงมานะ
ใช่เหรอ
ใช่
อ๋อ ซ่อนอยู่บนฝ้านะคะ
ดีแล้ว
ผู้ต้องหาซ่อนอยู่บนฝ้าตำรวจเนี่ยมาเข้า เคาะให้เปิดประตูบ้านแต่ว่าไม่ยอมเปิดนะคะตำรวจก็ให้แม่มาเกลี้ยกล่อมนะคะแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจระบุว่าผู้ต้องหา หลบหนีขึ้นไปซ่อนอยู่บนฝ้าด้านบนปีนขึ้นไปยังไงเนี่ย
จ้าเอาของไปเยี่ยมเลย
นี่ค่ะผู้ต้องหามีการ ไปซ่อนบนฝ้าด้านบนนะคะ ปีนขึ้นไปได้ไง มีการตรวจนะคะ เป็นตำรวจปสนะคะ ที่ปราบปรามยาเสพติดโดยเฉพาะนะคะ แยกกับคดีอื่นๆนะคะเป็นหน่วยปฏิบัติการพิเศษสยบไพรีนะคะ
ต้องได้ความนี่ ต้องได้ความทั้งในวันนั้นกลัวหมดเลยอ่ะ
ได้ไหมได้ไหม
มึงให้แขอีเล่
เอาเลยเลยนี่เลย ได้เลยครับได้เลย
ไม่ให้แข
ไม่ได้เอาไว้เคยไม่ได้ยาไม่นี่ใกล้ไปในเม็ดเดียวเลย ต้องได้ความนี่มาต้องทำเพื่อทำเลย เราต้องได้ความแน่นอนล้านเปอร์เซ็นต์ นี่มันเด็ดเท่าไหร่นะ มันคนไปรอมเกือบตายด้วย เพื่อนว่า ร้องมันจอยเบาไม่จอมอยู่เลย
ใช่ที่ว่าไปจอม
ฮะ
ตำรวจนายว่าตัวเอง
ถ้าเราไม่ทำแล้วพี่เกียจ ตอนแรกแอบทำไมอ่ะ
ผมว่าผมต้องวันต้องครั้งร้อนๆเลยครับต้องไปจอมมัน
เคยมีคนมาเอาเราไปซ้อม
ผมไปซ้อมแกก็มาชี้ว่าคนนี้เคยเคยเอาให้เคยเอายาให้เขา นี่แหละ ป่าผมไปซ้อมแกตายคนนั้นเป็นดี นี่ เป็นคนก่อนหลายครั้งนะ
ใจเย็นเย็นไม่มีรอมไม่มีรอมนะ
เรากลัวเรา
ถ้ามึงบริสุทธิ์ใจมึงไม่ต้องกลัว
กลัว เราบริสุทธิ์ใจไม่เอาไม่ไม่ทำให้อย่างนึง
ตอนนี้ผู้ต้องหาตามหมายจับมีคนเดียวนะคะ
ก็ได้ความนี้ คนใต้ก็ไม่จับกี่เลยมันได้ความคน ยังไม่เงียบเลย เล่มานี่ไม่ได้อย่างนี้
ไอ้มึงกลัวอะไรอ่ะมึงไม่ได้ทำมึง
แต่ว่าแต่ว่า
ดูกดีดูกดีตามมันแหละ ก็มาจับตามไม้
ไม่เคยใช่บอกไม่มีเลขยางนี่
ได้มั้งเนี่ย
ไม่มีเลขยาง
มาจับตามไม้เขาว่าไม้จับมานี่มาจับตามไม้ นั่นแหละนั่นนั่นไม้จับมาที่มัน
ไอ้รถก็มาเราไอ้บ้านไอ้รถเคยมาใช่ไหม ไอ้ว่าเรา
ตาหน้าเป็นตัวไม้
บ้านใช่ไหมเหรอ
ตาหน้าเป็นตัวไม้
ครับมาจากนปไหมครับเนี่ย
จากปปส
ปปสนะ
บชปสครับ
เราก็ปส
ใช่ไหม
ครับ
ก็ ก็มีหมายจับ มาตามหมายจับ
แต่ว่าแต่ว่าเราอยู่บ้านทั้งวันนะ ไปย่านไปว่าว่าเราไม่ไปเรื่อยนะ
ก็ตามหมายจับก็ต้องไปดูรายละเอียดนะ ไม่เป็นไรหมายจับนี้ต้องไปเลยใช่ไหมครับพี่
ใช่ เจอตัวก็เอาไปตามหมาย
มาเลยที่เคยเคยเคยที่เคยที่ว่าใส่ความเรามา เรียกมาเลยเคยใส่ความมา
หมายจับเป็น
เออเลยเลย
เป็นชื่อนายอะไร
นี่ครับนาย พิเชษฐ์หรือเอียดทาพารานะครับ มีตามหมายเลขประจำ
เคยเคยได้ความมา
คนเดียวกันไหม
นายพิเชษฐ์
สวัสดีทุกคนนะคะ ตอนนี้เราอยู่กันที่จังหวัดกระบี่นะคะ วันนี้ปสเปิดปฏิบัติการกระบี่ร่มเย็นนะคะ มีการจับผู้ต้องหาตามหมายจับของศาลนะคะ
ครับ
แต่บอก
เจอตัวก็เอาไปตามหมาย
จุดนี้เป็นอีกจุดหนึ่งที่มีโอกาสได้ติดตามตำรวจมานะคะ ซึ่งจับผู้ต้องหาตามหมายจับนะคะ
ก็ไปสู้คดีเขา
วันนี้เปิดปฏิบัติการพร้อมกัน สิบแปด จุดทั่วจังหวัดกระบี่นะคะ
ไอ้คนจะมาตามบ้านบางเอียดอยู่ตรงนี้ต้องหนเลยนั่นน่ะ
ไอ้คนที่ทำเงินนั่นกันที่มันไม่รู้ใกล้ใกล้ใจมาเนี่ยต้องนำครั้งมาซึ่งไม่รู้จักนี่
บ้านบางเอียดอยู่ห้องนี้บ้านบางเอียดอยู่ห้องนี้
นี่เลย นี่เลยไม่ร้อยเขาใจนี่ออกไปด้วยว่ากันว่าว่าประเทศไทยนี่อยู่หรือ
เรากันหนึ่งค่ำค่ำ
เจอตัว
มียาเสพติด
เดี๋ยว ทางด้าน
ยี่ข้างเลยนี่
ผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะคะ จะเดินทางมาที่จังหวัดกระบี่ด้วยเพื่อที่จะตรวจสอบความเรียบร้อย แล้วสรุปภาพรวมในวันนี้นะคะ
เดี๋ยวดูก่อนดูก่อนก็เดี๋ยวก็บอก
นี่คือบรรยากาศเบื้องต้นที่นี่นะคะคุณผู้ชมเดี๋ยว
มีคนมีคน
วันนี้จะมีการรายงานสดเข้าไปที่ช่อง News แปดนะคะ ถ้าใครคุณผู้ชมท่านใดที่ เปิดทีวีดูข่าวเที่ยง อย่าลืมติดตามชมรายละเอียด แล้วก็บทสรุปของปฏิบัติการในครั้งนี้ด้วยนะคะ รวมถึง
คือเมื่อทางการเขาเอาไม้
คุณผู้ชมท่านใดที่
คุณก็ต้องไป
ไม่สะดวกก็สามารถดูได้ที่
ก็ไม่ได้ว่า
เฟซบุ๊กของเพจ News สิบแปด แล้วนะคะ ตอนนี้ตำรวจจับผู้ต้องหาตามหมายจับได้แล้วนะคะ สรุปให้ฟังอีกครั้งหนึ่งตอนเข้าเนี่ยมาอยู่หน้าบ้านประมาณ สิบ นาทีนะคะ ผู้ต้องหาไม่ยอมเปิดประตูออกมาจนให้แม่มาเกลี้ยกล่อม
ว่าไปตามนี้แหละ
ปรากฏว่าผู้ต้องหานะคะไปซ่อนอยู่บนฝ้าเพดานด้านในบ้านนะคะ ตอนนี้ร้องไห้ด้วยนะคะ
คุณก็ต้องไปตามไม้
ผู้ต้องหา
คุณอยู่โชคคดีมันคือคุณกระจ้างแต่นาย
ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดนะคะ
วันก่อนนี่วันก่อนลัดลัดมาเหมือนลัดลัดไปฝ่าผมลัดติดราชการแกมาแกก็ก็ว่ากัน ก็มารับผมเลยทีนู้นทีโอทีนู้น มารับผมกันนะป่าแบบนี้แต่ว่าคือว่าแกรู้ว่าผมไม่ได้ทำจริง
พี่ยืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องกับยาเสพติดใช่ไหมคะ
แต่ว่าคือผมผมเคยเสพกับ
เงินเขาไม่มีเลยแล้วแม่
ทำไมถึงคิดว่าถึงโดนจับในครั้งนี้คะพี่เพราะอะไร
นั่นแหละไหนไหนนั่นแหละเขา
เพราะว่า ไม่เข้าใจเหมือนกันผมนี่นี่ไม่ใช่ครั้งแรกนะที่เป็นบันนีนะ ไม่ใช่ครั้งแรกนะนี่ผมเลยกลัวบ่เลยอ่ะ
เราเคยโดนจับมาก่อนหน้านี้แล้วเหรอคะพี่
ต้องครั้งแล้ว
เรื่องเรื่องอะไรคะ
ถูกจับไปโจมเคตายถึงก็ปล่อยรถ
เรื่องเรื่องอะไรคะพี่
เรื่องแบบนี้เนี่ยเปิดคือว่าเขาว่าเขาว่าก็มาเขาว่าตรงนี้เลย
เขาจะไปสอบไม่รับยา
คือว่าคนในลาชุดเทวามาคือว่าคนที่ทำงานไปเองเดียวกันไปทำงานที่โรงแรมกัน ซึ่งก็พอพอโรงแรมเรือแกกลับบ้านแกไปขายยาอยู่คือเมื่อก่อนเราอยู่เองเดียวทำงานกันก็เคยเคยเสพด้วยกันใช่ไหม ก็คือถ้าแกซื้อก็คือไปเอาให้แก แต่แกแกเสพกันไปนั้นเลยพอแกก็ไปทำงานที่กองพลเขาไปขายเนี่ยแล้วผมอยู่บ้านผมทำงานที่บ้านเขาถูกจับแล้วเขาพามาผมไม่ว่านั่นหรอ
เขาซัดมา
ว่าคนนั้นเพื่อนนั้นคือไม่ยักเขาไม่ยักว่าเนี่ยคนคนคนขายจริงๆงั้น
แม้แต่เงิน
บัตรประชาชน เอาบัตรประชาชนหมายที่ไหม
ก็ว่า
แต่แสดงว่าก่อนหน้านี้ก็เสพกับเขาด้วย เสพยากับเขาด้วย
เขาเสพมั่งแหละเรื่องเสพอะแต่ว่าวันๆ
เอ๊ะโดนจับเรื่องเสพไปไหม
การพนันโทรศัพท์อะ
ยึดลูกเกรถไม้ดิดิก็ไปเอาลูกเกไปกุ้ม
ลูกเกรถมาเบิดเอาบัตร จะได้
นี่คือบรรยากาศล่าสุดที่นี่นะคะ